ไปเบิ่ม
ยังไม่มีเหยื่อเลยว่ะ
เออเราต้องหาให้มันเข้ามูลนิธิเราให้ได้นะ
อ่ะ
ไม่งั้น มันมีเงินใช้แน่ๆเลยเรา
ไป
ไป เอ้า
เฮ้ย
นั่นไง
สองคนนั้นอ่ะเข้าไปคุยดิปะ
เออจัดเลย
เฮ้ย เอ้ย ดีนะเว้ย ที่ไอ้แก๊งมังกรดำไม่มาเจอก่อนพวกเราอ่ะ
อืม
ไป
เอ้า มาทำอะไรกันนี่
อ๋อ จะมาชวนไปอยู่ด้วยไม่ต้องมาอยู่แบบนี้แล้วไปอยู่กับพวกเราอ่ะฮะสุขสบายแน่นอน
อืม ใช่แล้ว
ใช่ไหมวะ ไปไปอยู่ด้วยกันไปลุกเร็ว
ไปเร็วยาย
ไป
ลุกลุกลุก
โอ้โห
ไปด้วยกันนะ
ไปไปลุกสบายสบาย เขามานั่งกับพวกนี้ มานั่งรวมกันอยู่ตรงนี้
ไปเข้าไปนั่งลงตรงนี้แหละไปเลย นั่นแหละ
ลงไปนั่งลงไป นี่ยายทำอะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้ยป้าก็พอจะทำขายของอะไรเล็กๆน้อยๆได้อยู่จ้ะ
เฮ้ยเด็กคนเนี้ย ชื่ออะไร
ชื่อจูโน่ครับ คนแถวนี้เรียกผมว่าจูโน่ครับ
โอเค เองอ่ะไม่มีญาติ ไม่ได้เรียนหนังสือ แล้วชีวิตเนี้ยเองทำอะไรได้บ้างวะ
ผมชอบร้องเพลง ผมร้องเพลงได้อย่างเดียวครับ
เออดีเลยเบิ้ม ในวันเนี้ยเอาไปลองเทสที่ตลาดดูก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวกูพาไปเอง เดี๋ยวพวกมึงก็พาคนเก่าไป เราจะได้ยอดเพิ่มกัน
สุดยอด
ยาย ไอ้หนู เราต้องช่วยกัน อยู่ที่นี่ต้องช่วยกันหาเงินเข้ามูลนิธิ ยายก็ขายของแบบที่ยายถนัดไป ไอ้นี่ก็ร้องเพลงแบบที่แกถนัดไป เดี๋ยวข้าอาสาพาไปเอง โอเคป่ะ
จ้าขอบใจจ้าขอบใจมากๆนะลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปนั่งลงตรงนี้ ทำตัวน่าสงสารด้วย อย่าลืมร้องเพลงแหละเดี๋ยวตอนเย็นจะมารับ
ฉันรักเธอ เธอไม่รักฉัน รักอะไรกับแพงร้ายเจ็บร้ายแปรที่เตยจะบอกลืมเมื่อไอซาอีราคำแพง
เฮ้ยไหนดูดิ ได้เยอะนี่หว่า ไปเดี๋ยวพากลับบ้านไป
ตามตัวมานานแล้ว เดี๋ยวเราแกะรอยกันไปเรื่อยๆแล้วกัน
ไงเชวันนี้
ก็พอได้ว่ะไม่เท่าไหร่ว่ะ
เฮ้ยไหนฉันดูดิ
นี่พี่
เฮ้ย เงินแค่นี้มันจะไปพอค่าใช้จ่ายเดือนนี้ได้ไงวะ
เออ
ใช่ว่ะ
ฉันว่ายายยังยังน่าสงสารไม่พอวะ เฮ้ย แกช่วยไปทำให้ยาย <laughs> น่าสงสารกว่านี้หน่อยสิ
จัดไป มานี่มายาย เดี๋ยวมีอะไรให้ดู
ฮะ อย่าทำยายยายไม่อยากตาบอดยาย
เฮ้ย เฮ้ย
มานี่
เฮ้ยแกทำอะไรกับตาฉันเนี่ย
เออมานี่
ฉันแสบไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแกภาพปิดตาไว้ นี่แหละจะได้น่าสงสาร
แกทำอะไรกับตาฉันนี่ฉันมองไม่เห็นเลย
อย่าร้องไห้ พูดมากเหลือเกิน ไป
ตาฉัน ฉันมองไม่เห็นเลย
ไปเดี๋ยวแล้ว
แกจะพาฉันไปไหน เดี๋ยว
เร็ว
เดินช้าๆฉันมองไม่เห็นเลย
ช้าอาจได้ เร็ว นั่งลงนี่ ลงไป ขายของให้มันได้ด้วยเหรอ กลับมาดูใหม่ ไม่ได้มีเรื่อง
ช่วยซื้อด้วยจ้า ช่วยซื้อด้วยจ้า ช่วยซื้อด้วย
สวยได้อยู่เท่เลยเนี่ยพี่จริงจริงจริง
เฮ้ยหิวข้าวไปแล้วไอ้เคมาวะเนี่ย
เออวันนี้มันนานแล้วนะ
เออ
ไอ้นี่มาแล้วพี่
เฮ้ย
เอาพี่
ไอ้เคเป็นไงวันนี้
วันนี้ได้เยอะมากเลยว่ะพี่
เฮ้ยมึงดูดิ
โอ้
เราจะรวยกันแล้วอ่ะ
สุดยอด
นี่อ่ะ ฉันบอกไว้ว่าแผนการของฉันน่ะได้ผลจริงๆด้วย
อืม
เออ
ไอ้พวกคนหน้าโง่พวกนั้นน่ะต้องให้เงินเพิ่มแน่ๆเลย
อืมจริงๆแล้วก็ไอ้พวกพวกเนี้ยมันเอาเงินมาแบงค์ร้อยมันไม่เอาทอนเลยพี่
เออ เฮ้ย
พวกเนี้ยจริง
ยายนะ
ใช่
แล้วเด็กอะเป็นไง
แต่เด็กแม่งได้น้อยกว่าเมื่อวานว่ะพี่
เฮ้ย ไอ้แจ็ค
ว่าไงพี่
ฉันว่าเด็กยังน่าสงสารไม่พอว่ะ แกไปตัดแขนเด็กสิ
จัดไปพี่
ไป
ไอ้หนู เอาแขนมานี่สิ
อย่าพี่อย่าอย่าทำผมเลยอย่าอย่าพี่พี่อย่าผมขอร้องพี่อย่า
เอามือมานี่ มือมานี่ เอามือมานี่
พี่พี่อย่าพี่อย่าอย่าทำผมเลยนะพี่อย่าพี่อย่าผมขอผมขอโทษนะพี่พี่อย่าพี่
เฮ้ยหยุด บ้าเอ้ย
ว่าแล้ว
พี่
เฮ้ย
อะไรพี่
เสียงอะไรวะ ไอ้เคมึงออกไปดูดิ
เฮ้ยตำรวจมาว่ะพี่เอาไงดีไอ้แจ็คมันโดนจับ
เดี๋ยวกูนึกก่อน มึงรีบไปเอารถมารอรับกูที่เดิมไป เร็ว พี่ ไป
หยุดเจ้าหน้าที่ตำรวจหยุด หยุด เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตามไปเลยตามไปเลย ขณะนี้ ผู้ต้องหากำลังหลบหนีขอกำลังเสริมด้วยหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
ขาฉันขาฉันเฮ้ย
อืม เอา
ฮะ
มากินของสกปรกแบบนี้ได้ไง ไปไปกินของอร่อยอร่อยไปอยู่ที่ดีๆกันดีกว่าไป ไปลุกโอ้ขาขาดด้วยน่าสงสารดีเลยดีเลย โอ้ยขยับเข้าไป ขาขาดนี่ก็นั่งกินที่เหลือเกิน จะพาไปที่สบายๆนะ ฮัลโหลครับนาย แก๊งมังกรดำเราได้สมาชิกเพิ่มแล้วครับ ดูจากสภาพไปนี่แล้ว น่าจะทำเงินให้พวกเราได้เยอะ
ฮะ อย่าบอกนะ
ครับครับเดี๋ยวไปครับ
พวกแกคือแก๊งมังกรดำอย่าอย่าเอาฉันไปอย่าฉันยอมแล้วอย่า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 